ไปขอเบงมากครับ
<laughs> ไปขอแบ่งมา
เป็นจะได้ครับอ่านตำบักหุ่งครับเป็นนะ พ่อแจ็ค
ยังไม่ทันได้ซิมครับ
เอ่อเม็ดเอ้ยเขา
แต่เบิ่งลองเบิ่งคำใหญ่ครับพี่น้องน้องพี่น้องคุณได้เบิ่ง
นี่ครับ กำลังแสบเลยพี่น้อง
เอาพี่น้องมา
ก่อนชมคลิปฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ได้ปะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับผม
เออได้หมดเลย
ก็เวลาใกล้จะเที่ยงนะครับผมตอนนี้นะครับทางควานช้างนะครับก็ได้ อ่าทำกับข้าวนะครับ อยู่นะครับวันนี้เราได้ หอยนะครับมาต้มนะครับผม เพื่อจะกินกับส้มตำนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวคนนี้หอยน่ะก็ได้ไปหา
นี่ควานแจ็คนะครับเป็นคนที่
เออพวกไม่แห้งเลยกู
อ่าลง ในแม่น้ำมูลนะครับไปหามานะครับ ที่กระชังปลานะครับผม
เดี๋ยว
เพราะว่า
เดี๋ยวมันเลย
ไอ้หอยนี่ขังไว้แล้วนะครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูควานต้นนะครับผมดูควานต้น
ก็เกิด
ตำส้มตำนะครับวันนี้
ผู้ใดไป
นะครับ
พวกมาแต่ขวดขยะ
แล้วเราบอกโคต้น
แล้วละครกนึงครับ
แล้วเราโคกหนึ่งครับ
เรื่องเป็นเจ็บตัว
นี่ โคกที่สองโอ้นี่ครับ ไอพอคั่วหัวปลาบ่นี่นี่จะไดโคต้น
ปลาครับปลา
ไปตัดไม่ยังกินไปลิง
ปลาแท้บ่อยู่นี่
เฮ้ย
กะมันก็บ่ค่อยเทพเลยนะครับปลาก็เริ่มเปลี่ยนแน่หรอก
อยู่ข้างไหม
ปลาอยู่ค่าเนาะ
ครับปลาครับ
เออ
อ๋อครับ
เอากัน
เดี๋ยวมาเบิ่งฝีมือการตำส้มตำของขั้วต้นครับผม ที่เป็นจังไดนี่ ปลาร้า นะครับใส่ลงไปแล้วครับ
ปุ๋ยยูเรียครับพี่น้อง
เอ๊ะยังบอกคน
นี่
ใส่ลงไป
ไหนมันตาบัง
ใส่หลายแสบหลายครับพี่น้อง อายิโนโมโตะ
เอ๊ะมีดมันจะมีดตัวไหน เอา
โอ้ลืมน้ำปลา
อะไรอะไรมีด
โอ้ยอย่าใส่หลายหลายเด้อน้ำปลาเข้มในข้าวต้น
เมื่อวานแล้วน้ำปลา
นี่ครับ
บนบนโคกมาหน่อยพอดี
เอา ผ่าน จัด สีไงจังเลย แข็งด้วย
เอาตำข้าวต้นตำมันนี่ โอ้ย
โอ้เสียบอยู่ผมเลย ตรวจอยู่น้ำลายไหลเลยวะ นี่แม่มุก
นี่ครับ เอาตำตำตำข้าวต้นเอาแซ่บๆเลยข้าวต้นเด้อ
ลืมเสือ
พี่น้องเฮาถ่ากินอยู่ครับผม
บ่ต้องห่วงครับเบิ่งแต่หน้าคนตำเลยพี่น้องแซ่บ
ลืมอยู่ไอ้ลืมมีดยังไม่ได้นั่น
กินได้ก็แซ่บ
ลืมมีดจะเก็บไปให้ว่ามีดไปบ่เอาเด้อมันจะไปห่ออยู่ทางเราดีว่า
นี่ครับ
ญาติหมูเตะปกเตะปลามาใส่หม้องพอเอาเก็บ
เขาว่าเขาไอ้บ่ให้ไอ้ตำโดนในข้าวต้นแม่นบ่ส้มตำนี่เขาว่ายั่วๆก็เอาเลยดิ แม่นบ่
อันนั้นมันก็เป็นมืออาชีพครับ เดี๋ยวสิบก่อน
เอา
อืม
นี่ครับ
แท่งเราเราตู้ปั๊บเจ็บเดียวนะ
เดี๋ยวไป
อืม
รอเบิ่งตอน ที่สิกินข้าวพี่น้องตอนนี้กำลัง ตำส้มตำต้มหอยครับผม
หอยดังตรงก็ดี ดังตรงงุ่มดังตรง
บ่หมอเลยไป
เมียนโอ้เร็วเลย
โอ้ยเห็นเลยแม่ง ไม่เลี้ยงเลยครับ
คนต้นนี้เคยตำมาก่อนมั้ครับผม
บ่ครับ
บ่สิ โอ้ยบักทั่วคือใส่เทียหลังบัดนี่
กันใจมันสิมุน
สูตรมันสูตรมัน
สูตรผมครับสูตรผมเอง
แม่นบ่
สูตรต่าง
โอ
มันบ่เกี่ยวอัน้สูตรผมใส่ทีหลังครับ
สิบหกสิบหกแปด
เอาจังซี่เนาะ
ครับ
เอาเทให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ตำแล้วน่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมใส่บักตัวก่อนพี่น้อง
ครับพี่เกียวพี่ยังครับ
ครับ
ทำอะไรครับ
โอ้ยเอาปลามาซื้อๆครับ หอยเทศน้ำปลาหอยเทศน้ำปลา โอเค
เจ้าเก๊ตาไปนั่น
ได้แล้วครับ
เต็มปากเต็มคอ
เอาพอ
เอาเทครับเทให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ คนต้น
โอ้ยแจ็คแจ็คเขาเล็บยังไง
โอ้ย
เดี๋ยวยังนี่
นี่ครับ
มือกดแหลมไปแหลมไม่จิ้มหอย
เลี้ยงไปจีบหอยสินะโอ้ยเลี้ยงไปสิ
นี่บึบครับโอ้พี่น้อง
สุดยอด
แหลมไปแหม แหลมลงดินนะโอ้
เลี้ยงไปไม่เสียพริกนี่
นี่
นี่ครับ
เออ
สีส้มตำของคนต้นครับผม
ผู้ใดบ่ได้กินเสียใจเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้
อืมมันจะส่งไปไงวะ
สะเลยบัด
โอ้ยแหลมมือมันแหลม
มันจะเลี้ยงบริ
ปักปักพี่น้องปัก
ผักอีหยังคนต้นกินกับนี่
บัก
ปากกระโดด
อิหยังก็หอมปี
หอมปี
กับผักซี่
ผักซี่เนาะ
ที่กินครับแม่
รอแต่บักหอยตัวบัดนี้
ครับก็รอแต่บักหอยแล้วครับ
ครับ
ไปที่ไหนบักหอยก็ทุกไป เอาลงเอาลง
ขาดได้ว่าไปซื้อน้ำแข็งอยู่ครับ
แต่ไม่ใช่ได้เป๊กเราเลยดิลูก
ครับตอนนี้กะ
ลองเลยลองเลย
ไอ้ บักหอยสุกแล้วครับผม นี่ครับ
ขึ้นไปจะข้ามเลยพี่น้อง
นี่ครับเดี๋ยวเฮาสิเอาไปกินกับส้มตำครับวันนี้ ครับตอนนี้ก็ทีมงานกำลังเตรียมตัวกินข้าวนะครับผมวันนี้
ทำอะไร บอกพกกับว่า
เฮ้ยเพื่อน
ได้ส้มตำนะครับกับ
แข็งมากเว้ย
ต้มหอยนะครับผม นี่ครับอาหารบ้านๆพี่น้อง
เอาเลยบุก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 
จับกระพีเนี่ยตูดกระพีเนี่ย
นี่ครับ
เขาไม่เอาหอยบ่เขา
จบตูด
บัก
ครับ
กระพีเนี่ย
หอย
ครับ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 
ใส่กระตาไว้เลยพี่น้องนี่
ข้าวเลยเนาะแบ่งเลยเนาะป๋า
เบอร์เซ็นต์หนึ่งด้วย
เอาเอาเอาใส่เออ
ทิ้งลงนี่มันก็บ่สกปรกดอก
เออเออ
นั่นละนั่นละ
มันอยู่ในกาบอยู่
อืม เลี้ยงมาทำไมนั่น คิ้วบอกนะ
อืมน้ำพอลวกกัน
เอามันสกปรกง่ายดอก
เอ อคนเต่าบอด ลงร้านเลย
เลยเลย
เอา
มาเด้อครับเด้อพี่น้อง FC มากินข้าวนำกันครับ อาหารบ้านๆครับ
มาพี่น้องมาครับมา
แถวภาคอีสานนี่แหละครับผม คนแจกเป็นจังไดครับ
นี่มีถุงยางอีกไหม
แซ่บครับแซ่บ
โดนๆกินเทียเนาะบักหอยเนาะหายากเด้ซุมื้อ
ถุงยางใส่
โอ้หายากครับ
นี่
มีถุงยางใส่
เพราะว่านกนกปลาห้างกับอะไร
ใส่ขยะไหมมึง
โอ้ แสดงว่าแย่งอาหารนกตัวกระสันนี่
ครับผม ไปขอเบงมากครับ
<laughs> ไปขอแบ่งมา
เป็นจะได้ครับอ่านตำบักหุ่งครับเป็นนะ พ่อแจ็ค
ยังไม่ทันได้ซิมครับ
เอ่อเม็ดเอ้ยเขาได้
แต่เบิ้งรอบเบิ้งคำเย่ครับพี่น้องน้องพี่น้องคุณได้เบิ้ง
นี่ครับ กำลังแสบเลยพี่น้อง
เอาพี่น้องมา
มาเด้อครับมาเด้อ
อืม
กินกับข้าวเหนียวเนาะโอ้ยคนต้นคือกินเป็นแต่แสบใส่คนต้น
เอาไปใส่ขยะ
อืมเป็นไงวะ
มาพี่น้องมา
นี่ไม่ต้องนี่
โอ้ยแล้วคน
เออใส่ตรงนี้
เออคำใหญ่ใส่คนต้น
อืม
เบิ่งครับคนต้นครับ
เอาคนต้นคือบอกเอาอีก
อืม
บอก
แกร้อนแกร้อน
อืมแกว่ามันเนาะ
อืมแกร้อนใน
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
อืม
ครับผม
อืมหอมมาก
บ่บ่ไม่เอาเขาหรอก
นี่ครับ
หมูแบบบอก
บักหอยบักหอย เอาเขาให้เพื่อนแน่เอาเขาให้เพื่อนแน่
มา
ออกยังนี่
กำลังแสบครับเริ่มสีเงียบแล้วพี่น้อง เริ่มสีเงียบแล้วครับ
ขึ้นทำไมวะ
เมื่อขึ้นไปที่เราเงียบครับ
การกินบ่เห็นให้จ้อยเนาะคนเจงเนาะ
ครับผม กินโลดพี่น้องกินเลยกินโลด กินข้าวยากได้ผมมีปัญหาครับ
อืม
ไม่เย็นหรอ
จวดดีว่ะ
สุดยอดแล้วครับผม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ไอ้ บักหอยเฮานี่ต้องแกะตาก่อนบ่คนต้น
ครับแกนมันจะเมียน
ต้องเนาะ
เดี๋ยวคนมาครับ
เดี๋ยวแต่คนมักแต่ว่ามันสุกแล้วล่ะพี่น้อง
บักหอยนี่เพิ่นเอิ้นบักหอยหยังครับ
เชอรี่ครับหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ติ
ครับหอยเชอรี่
ซุมื้อนี่มีบ่บักหอยปังบ้านเฮามีบ่พ่อใหญ่
บ่มีหรอก
อันน่ะ
หายาก
หาหายากติ
ตัวน้อยครับ ยาขายาหลายน้ำนกหลายน้ำ
โอ้ครับ
เลยเฮ็ดให้
ถึงมาพูดเลย
เฮ็ดให้บ่ค่อยมี
เออเราโทรมาหยังย่ำกินข้าวกินน้ำ
เลย
เราเจ้ามันเดียวจ้ะ
อืม
ว่ามันด่าข่อย
ครับก็ให้ทีมงานกินไปเรื่อยๆครับผม
มาได้คนรักครับเบิดก่อนนะครับ
เอาครับเอาเอาเอากินก้อนครับผม เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆให้พี่น้อง FC ได้เห็นวิถีชีวิตของ อ่าไทยบ้านชาวบ้านของเฮานี่แหละครับ แต่กี้แต่ก่อนกับบ่อึดอยู่อึดกินดอกพี่น้องบักหอยปูปลาหน้าน้ำน้ำไห้น้ำหน้าก็หลายอยู่ครับซุมื้อนี่ก็ตามยุคตามสมัยเนาะ
เป็นน้ำสารเคมีน้ำเน เป็นน้ำนกแบบนี้ครับแล้วส่วนไรก็
แต่ก่อนหลายอีหลีเด้บักหอยเชอรี่นี่แต่ว่าซุมื้อนี่เพิ่น สามารถไอ้เก็บไปขายสร้างรายได้ได้เนาะบัดนี้ก็เพิ่นก็หาขายนำก็เลย หมดแน่ครับผม
ตกนี่มันตามเนี่ย
อืมผมไม่ไหวครับ
ลุกแล้ว
ทำนี้ทำนี้
คนเอกเป็นจังไดครับผม
แซ่บครับ
<laughs> แซ่บครับ นี่ก็ควรวาสนาครับควรประจวบครับผม
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่เนาะ
ครับครับครับ
ครับผม
ครับ เป็นจังไดเขามาอยู่ซุ่มไหมเป็นจังไดการต้อนรับ
อบอุ่นดีครับ
อบอุ่นดีเนาะ
อบอุ่นอบอุ่นครับ
ครับ คนประจวบก็เป็น สร้างบ้านใกล้เคียงกันนี่แหละครับ
ยังเบาอีกเหรอ
ห่างกันประมาณกิโล
แม่เบาอีก
กว่าๆนี่แหละครับผม
บ่แม่แม่อัปเตอร์นี่แม่ บ้าจะเป็นตัวแบ่ง
เอาครับกินไปเรื่อยๆครับผม
โอ้เสียบ
หมดแล้วบอกคนต้น
เอาเผ็ดๆหน่อย
จงไว้คนหลังนำเลยเด้อ
ครับผมจะไปครับ
<laughs>
อันเดียวอะไรนี่บ่แม่นยังครับมันจะเปลี่ยนนะครับเรื่อง
โอ้ยสัตว์ดิ ครับก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยครับเด้
หมดเข้าไปเลย
อเข้ามาติดตามช่องสีดอขุนเงินครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และทีมงานครับ ได้เฮ็ดคลิปดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็ไม่อยู่ที่
สวัสดีครับ
อืมได้ไหม
ไปลง